วันนี้จะทำเมนูที่สามีชื่นชอบมากนะคะ ก็คือผัดกะเพราค่ะ
แต่ค่ะ
ที่อเมริกาเนี่ยมันไม่มีกะเพรานะคะ เราก็จะใช้โหระพาแทน เรียกว่าผัดโหระพาแล้วคือออมเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวนะ
กันอะ
แต่เป็นคนที่ไม่ชอบทำกับข้าวที่มีขั้นตอนเยอะๆนะคะ อะไรที่แบบทำง่ายๆเนี่ยฉันจะถนัดแต่ถ้าเกิดแบบโหขั้นตอนเยอะหั่นนู้นหั่นนี่เยอะๆเนี่ยฉันต้องบอกก่อนนะคะว่าใบกะเพราที่อเมริกาเนี่ยมันหายากมากนะคะ
ไม่ชอบ
ก็คือต้องใช้ใบโหระพาแทนนะคะ คือใบโหระพาเนี่ยมีตลอดทั้งปีทั้งขั้นตอนของออมก็คือไม่มีอะไรมากมายค่ะ
ชาติ
ก็เอาพริกกับกระเทียมที่ตำเมื่อกี้นะคะ มาใส่ในน้ำมันนะคะ แล้วก็คนๆๆให้มันหอมๆคนได้ที่สักพักหนึ่งนะคะ
พอ
เราก็จะเอาเนื้อเนี่ยมาใส่นะคะ แต่ตอนคนนี่เป็นอะไรที่แบบว้ายฉุนมากอันนี้สามีไปซื้อเนื้อมาให้นะคะหุ้ยนางซื้อมาแพ็คเบ้อเร่อเบ้อเต๋อเลยนะคะ
อันแม่
ฉันก็เลยใส่ไปเลยครึ่งแพ็คไปเลยจ้ะจุกๆอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
ในช่วงไป
ออมก็ถือโอกาสปักตะกร้าฉ่ำเลยนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจสามีนะคะ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ที่เมืองไทยก็คือเดือดมีหลาย
ก็มาก
ๆบริษัทนะคะ ที่เมืองไทยที่เป็นตัวแทนขายยุทธภัณฑ์ให้กับกองทัพอยู่แล้วเนี่ยติดต่อกันมาเยอะมากๆนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยสามีเคยเดินทางไปประเทศไทยนะคะแล้วก็ไปติดต่อกับองค์กร
เมื่อคะ ย้อนหนึ่ง
ย้อนไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยตอนที่บริษัทสามีเข้าไปตีตลาดที่เมืองไทยเนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยยังไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรกับเพื่อนเราเข้าไปดูว่าทหารไทยเนี่ยเขาใช้อุปกรณ์หรือว่ายุทธภัณฑ์อะไรนะคะ
ณเวลานั้นบ้าน
เกี่ยวกับพวกตัวเรดิโอหรือว่า ATAC อะไรพวกนี้สำรวจดูแล้วก็เขาใช้อุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะล้าสมัยมากนะคะ
ไป
อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นเราไม่ได้ต้องรบกับใครด้วยมั้งเขาก็เลยไม่ได้ใส่ก็มีโอกาสได้เข้าไปคุยกับบุคคลท่านหนึ่งนะคะที่เขามีอำนาจค่อนข้างที่จะสูงในหน่วยงานเวลานั้นเขาก็แจ้งมาว่าประเทศไทยไม่ได้มีสงครามอะไร
เราก็มี ณทหาร
ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์อะไรที่แบบเตรียมความพร้อมอะไรขนาดนั้นเราก็โอเคเวลานั้นสามีออมมันย้อนไปว่าถ้าเกิดอุปกรณ์ไม่พร้อมเท่ากับคุณส่งทหารไปตุย
โอเค